กดไลค์แล้วพี่ต้นเป็นเกย์แล้ว อย่ากดกดเดี๋ยวพี่ต้นจะเป็นเกย์
มาท่านผู้ชมวันนี้อยู่ใน map Tic Tac Toe อะไรเข้ามาคอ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 อะไรคนไทยก็มีเหรอเนี่ยนี่มันจะเป็น map ที่มีตารางแบบนี้ไว้9ช่องไว้ถ้าใครเรียงได้3อันติดนะท่านผู้ชมเหมือน XO บ้านเราแหละเรียงได้3อันติดแล้วจะชนะนะไม่ว่าจะเป็นแนวเฉียงหรือแนวราบแนวเรียบแนวอะไรก็ก่อนอื่นก็ต้องหาคู่แข่งให้ได้ก่อนมาฉันจะเล่นกับแก XO อัตราชนะฉันเป็น 0% นะท่านผู้ชมนะอันนี้คืออะไร3 2 1แกเริ่มกลางก่อนเลยโอ เอาดิ XD O เอาเขาวางตรงไหนอ่ะผมจะไปรู้เหรอเอา O <laughs> ฉันแพ้เลยเนี่ย X O เอาดิ X O เอาดิเอาดิแกจะใส่ทางไหนเอาดินี่ฉันชนะ <laughs> ผมงงรอบแรกนะผู้ชม X เอาอันนี้ผมได้ X เหรอ O O เอ้า ทำไมมันวางแปลกๆว่า X O X O ชนะ <laughs> ได้เงิน20 บาทเอาอีกไม่แกฉันชนะแกแล้วเฮ้ยก็จะเล่นอีกวะอันนี้สุ่มอะไรวะเนี่ยเงินเดิมพันเหรอแต่มันเราไม่ได้ลงเงินนะมันจะบอกว่ารางวัลเท่าไหร่หรือเปล่าอ่ะ O ฉัน O ก่อน X เหรอ O เอาดิ X O ชนะ <laughs> ฉันชนะแกกี่รอบแล้วเนี่ยแก X ก่อนเหรอ O อ่ะเอาดิ X O เอาดิ X O เอาดิ X O เอาดิ Y เสมอว่ะ เสมอว่ะท่านผู้ชมอ่ะผม O ก่อน อ่ะ O <laughs> ฉันชนะ <laughs> เห็นไหมได้เงิน100มันจะสุ่มรางวัลเดี๋ยวฉันลองไปหาคู่แข่งใหม่ดิเหมือนจะมีคนไทยได้เหรอวะสวัสดีคนไทยใจเกเรฉันสวัสดีคนไทยทำไมชื่อฉันบังแชทมาเนี่ยไหนว่าเอาแข่งกับคนไหนดีวะอ่ะฉันแข่งอ่ะเผื่อมีคู่แข่งมาอ่ะมีคู่แข่งมาแล้วจะแม่สาวน้อยมาแล้วอันนี้สุ่มเงินรางวัลนะท่านผู้ชม5 บาท ไม่รู้ว่าเงินเอาไปซื้ออะไรได้นะท่านผู้ชมนะอ่ะผม X ก่อนอันนี้ผมได้ X นะ ต่อไป O นี่ไงมันจะมีเวลาบอกอยู่ว่าเลยอีกกี่วิสามารถคิดได้นะเราจะวาง X อ่ะฉัน X อยู่นู่นแล้วกัน O X <laughs> เอา O X ชนะ <laughs> ฉันชนะอีกแล้ว O เหรอ X อ่ะ O X อ่ะ O เหรออ่ะ X ตรงนั้น X O ฉันก็ X ตรงนี้ดี <laughs> คุณได้เงิน5 บาท เอ้เขาจะแข่งกับผมอีกว่าจะแม่สาวน้อยคนนี้มันมีการซื้อเก้าอี้แต่งด้วยเห็นไหมซ้ายมือ3 2 1ลุยเลยอาจจะเปิดกลางก่อน O เหรอ อ้าว X นี่อ่ะ O X ฉันชนะอีกแล้วโอ้โหทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะเอาแม่สาวน้อยเขาเปิดกลางเลยอ่ะผม X อยู่นี่อ่ะเอาดิ O X อ่ะ O X เอาดิเอ้าฉันแพ้คือ เอา X X X อยู่นู่น O อยู่นี่ ฉันจะแพ้อีกไหมเนี่ย X อ่ะตรงนี้ O X อ้าวเสมอ O X O X X เอ้าฉันแพ้อีกแล้ว ฉันแพ้แกโวยวายก่อน อ๋อถ้าเราจะปลดล็อกเก้าอี้นะผู้ชมหรือปลดล็อกอะไรอ๋ออันนี้ปลดล็อก XO แบบเวอร์ชั่นสีใหม่นะผู้ชมเราต้องหาเงินเว้ยอันนี้ XO แบบแทบมองไม่เห็นเลยนะ <laughs> อันนี้เป็นเก้าอี้โอเก้าอี้ gaming 2,000ตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์มาแกพี่หน้าเหรอ <laughs> เปิดประเด็นก่อนละกันทำไมเป็นลายเก้าอี้มันบังนะเนี่ยเฮ้ยมันบังหน้าฉันเนี่ยของแกเนี่ยเอาดีเอาเสมอดีพี่หน้าเหรอ เอา X O X ชนะดีพี่หน้าเหรอ X อ่ะฉันเปิด O X เอาดี O X เอาดีเอาดี X ทางนี้ไงพี่แน่เหรอคุณชนะได้เงิน5 บาท ทำไมเก้าอี้ของเขามันทำให้ฉันลายตาจังฉันไม่เล่นกับคนอื่นดีกว่าเอาดิมาดิ มาเล่นกับฉันหน่อยฉันเหงากำลังรอฝ่ายตรงข้ามมาแล้วเอาโอ้ยพี่หน้าลอยแล้วฉันตาลายเก้าอี้แกนี่มันเป็นเส้นๆอยู่เนี่ยโอ้ไม่กอดทำไมต้องเป็นเส้นๆอ่ะมันลายตาฉันเนี่ยอ่ะโอฉันโอก่อน เกวางดีพี่หน้าเหรอ X O เอาดี เอาดีพี่หน้าเหรอ <laughs> ชนะเหมือนเดิม เอาดี O O เอาดีพี่หน้าเหรอ พี่หน้าเหรอเอาพี่หน้าเหรอก็ชนะผม โอเอาดี เอาดีพี่หน้ารออีกเซตหนึ่งฉันชนะแกเลยนะเนี่ยใช่ไหมวะ เอาพี่หน้ารอไม่วางอ่ะ เอา O X O อ่ะ O X วางไหนดีวะเนี่ย O O เอาเสมอพี่หน้ารอเสมอ O X O X วางไหน O O เอาเสมออีกแล้ว O อ่ะ พี่หน้าหล่อตึงอยู่นะเนี่ย พี่หน้าหล่อ O เอาดิ เอาดิพี่หน้าหล่อ เอาพี่หน้าหล่อ <laughs> ฉันชนะได้เงิน5 บาทจะไปแข่งกับแกพี่หน้าหล่อฉันลายตาเก้าอี้แกมันบังหน้าฉันฉันจะหาคู่แข่งที่เก้าอี้ธรรมดามานั่งนี่ก่อนเผื่อมีใครมาเล่นด้วย เจ้าแม่สาวน้อยมาดีมาเล่นกับฉันมาเล่นกับฉันเนี่ย เอ้าเดินผ่าน พวกแกยืนรออะไรมาแล้วพี่เบคอนพี่เบคอนมาแล้ว เงินรางวัล20 บาท ฉันลองเปิดข้างๆอยู่ดิ X O อ่ะเขาเปิดกลางละ O X ดิ โอ อย่านะเว้ย ฉันจะใส่ตรงนี้ฉันจะชนะ เขาใส่ไปแล้วโอ้โหน่าจะเสมอว่ะฉันเปิดประเด็นกลางแล้วกัน อ่ะ O X O อ่ะ โอ้คนนี้ตึงว่ะ คนนี้อยากตึงอ่ะ เสมออีกแล้วผมว่าเอาตรงเห็นไหม โคตรตึง X O X O เอ้าชนะเฉย <laughs> แกจะตึงไปไหนอ่ะฉันเปิดตาเนี้ยเอาดิ O อ่ะ O อยู่นี่ X O อ่ะ เอาดิฉันชนะอยู่แล้วแกใส่ทางไหนฉันก็ชนะใช่ไหมวะ <laughs> นี่ <laughs> อ้าวก็หนีผมเลยไม่ได้ผู้ชมก็ไม่เล่นต่อก็ไม่เล่นต่อก็หนีผมโล เล่นไหมพ่อหนุ่มเล่นกันแล้วไหม อันนี้ก็น่าหล่อเหมือนกันนี่หว่าแกจะมากวนโต๊ะอื่นเลยเนี่ย ไปเล่นกับเจ้าแม่สาวน้อยคนนี้ดีกว่า มาดีเฮ้ยมือใหม่เลยดีกว่าชนะศูนย์มันจะพึ่งเข้ามา ใครก็เริ่มก่อนวะเขาเริ่มก่อนนะ O X อ่ะ X อะไร O X คือ X <laughs> โอ้โหโอกาสชนะไม่มีว่ะอันเนี้ยไม่มีแล้วท่านผู้ชมหมดละ หมดทางตันละไม่มีละ O X นะเขาก็ O แล้วก็เสมอไม่ได้ว่าอ่ะ X ก่อนเปิดกลางได้เปรียบเอาดิ เอาดิ X เอาดิ X <laughs> โอ้ก็ปิดหมดเลยเว้ย ไม่มีทางชนะละ X ถ้าเขาไม่ปิดตรงเนี้ยผมชนะไหนเขาปิดเสมอโอ้โห ตึงจัดตึงจัดมือใหม่ตึงจัดเอาดีเอาดีใช่ไหมสาวน้อยอ้าว อยู่เฉยออก โอ้โหฉันเสมอกับเขาเมื่อกี้นี่อัตราชนะ 33% คนนี้อ่ะ X ก่อน O อยู่นู่น X อยู่นี่นะ O อยู่ X อยู่นี่นะ เอาเรียบร้อยชนะใสๆเลยเปิดดิแกโอ้เขาเปิดกลางเขาเปิดกลางอ่ะฉันเปิดข้างก็ได้ X O X เอ้ย เฮ้ยไม่ได้ เขาชนะถ้าเขาวางนู่นเขาชนะ อ้าวเขาไม่วาง <laughs> แกไม่วางข้างล่างเมื่อกี้นี่แกชนะนะเมื่อกี้นี่อ่ะฉันเปิดก่อน X O X O X เอาดี แกวางตรงนี้ดิ อ้าวแกไม่วางฉันก็ชนะดิ <laughs> ฉันปิดหลายทางเลยเมื่อกี้นี่หาผู้เล่นคนอื่นก่อนผู้เล่นตึงๆก็มีนะท่านผู้ชมเยอะแยะมากมายอยู่ที่ว่าเราจะเจอใครเล่นกันเร็วใหม่เล่นกันเร็วใหม่เล่นกันเร็วใหม่เบคอน มาดีโอ้อัตราชนะ 100% เลยเหรอ มาฉันจะปราบอัตราชนะแกเงินเดิมพัน100ฉันจะชนะแกแกเปิดก่อนดินะเขาเปิดเข้ามากลางวะเข้ามาสุดกลางเขาจะเล่นขอบแน่นอนแกจะเล่นขอบใช่ไหมพี่หน้ารอโอ้ แกกัดจะชนะตั้งแต่ตาแรกเลยมั้ยเนี่ย ผมต้องเป็นผู้ตามเขานะเนี่ย วางดีพี่หน้ารออะไร อ้าวชนะ <laughs> พี่หน้ารอไม่วาง เอาแล้วก็พี่หน้ารอได้เปิดก่อนอีกแล้วพี่หน้ารอเปิดเอา O เอา X อยู่นี่อ่ะ พี่หน้ารอวางนั่นผมจะวางนี่ โอ้แกปิดฉันเลยเหรอ อ่ะเอาดิ โอ้ไม่มีใครชนะวะไม่มีใครชนะ X แล้ว O X X โอ้เขาปิดหมดเลยเว้ย <laughs> ไม่มีใครชนะเหมือนเดิม เสมออ่ะพี่แน่หรอเขาตึงอยู่นั่นเนี่ยแต่ผมชนะเขารอบหนึ่งตอนที่เขาไม่ได้วางอ่ะท่านผู้ชม จริงๆนะ เนี่ยมาแบบนี้ก็เสมออีกอ่ะดูดิ ใช่ไหม ยากยากเสมอ น่ะเสมออีกแล้ว อ่ะฉันเปิดกลางเขาชนะสี่ตาติดนะท่านผู้ชมคิดเอาดิ คนวางก่อนจะได้เปรียบนิดนึงนะผมว่า โอ้โหเขาปิดหมดเลยเว้ย ไม่มีที่วาง ยังตึงอ่ะ เฮ้ยคนนี้โคตรตึงอ่ะ X แต่ผมนี่จะแพ้เขานะ อ่ะ เนี่ยถ้ามาสองอันคู่แบบนี้น่าจะมีโอกาสเสมอ ฉันปิดแกหมดแล้วพี่หน้าหรอ ผมชนะเพราะเขาไม่วางนะตาแรก แค่นี้เขาก็ไม่วางอีกเอาวางอยู่เว้ย ยากว่ะ X อ่ะ ถ้าเขาวางนู่นก็จบ นั่นจบแล้ว เสมอโอ้โหยังตึง ผมเปิดก่อนอ่ะเปิดกลาง X O อ่ะผมสับขารอเขานิดหน่อยเปิดแปลกๆหน่อย O X O โอ้โห X <laughs> เสมออีกแล้ว มาท่านผู้ชมนี่ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมไปมาจัดไปโอเคไปแล้วไปเร็วไปเร็ว